นะคะและขอสวัสดีคุณครูและนักเรียนปลายทางที่รับชมวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่2ไม่หนึ่งแล้วค่ะปีที่2นะคะวันนี้เราก็มาเรียนกันต่อหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรไปคะทำะทำการทดสอบก่อนเรียนทั้งหมดกี่ข้อคะส10ข้อ จำได้ไหมเอ่ย10ข้ออํา่าจำได้เดี๋ยวเราจะเรียนกันแล้วเราจะมาทําการทดสอบหลังเรียนอีกทีสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ยร่างกายของเราหนูได้อ่านไหมคะก่อนที่เราจะาาเปิดกล้องมา,งเ,าเก่งมากเรื่องร่างกายของเราเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ครูสาลีนีก็มีเกมมาให้เด็กๆเ,เ,เล่นกัน อ,อยากรู้ไหมคะว่าเป็นเกมอะไร <Yeah. S 1> อปลายทางพร้อมที่จะเล่นเกมกับครูหรือเปล่า, <Okay. S 1> าพร้อมค่ะพร้อมเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งห้องนี้แล้วก็ปลายทางนะคะเกมของครูวันนี้ก็คือเป็นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมอะไรดีแต่ก่อนที่จะเล่นเกมครูต้องอธิบายให้ฟังก่อนอ yeah. Yeah. เกมของครูก็จะมีบัตรคำบัตรคำเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปดอกไม้ซึ่งดอกไม้ก็จะมีคำอยู่ตรงกลางเดี๋ยวก่อนที่เราจะนำคำเกมก็คือให้เด็กๆนำดอกไม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปติดแยกประเภทซึ่งมันจะมีประเภทของอวัยวะอยู่สองประเภทประเภทแรกลองอ่านสิคะประเภท ออกเก่งมากอาวัยวะภายนอก1ประเภทแล้วก็อวัยวะภายในห้เก่งมากอาวัยวะภายในอีกหนึ่งประเภทซึ่งในแต่ละดอกไม้ของคุณครูก็จะมีชื่ออวัยวะอยู่ให้เด็กๆนำชื่ออวัยวะไปติดให้ตรงกับหมวดของอวัยวะนั้นเดี๋ยวเรามาลอง ฝึกอ่านคําในบัตรคํากันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจอ่านไม่ออกแล้วติดถูกไหมคะไม,ไม่ถูกอ่าสำหรับนักเรียนปลายทางนักเรียนอาจจะไม่มีดอกไม้เหมือนเพื่อนๆต้นทางก็ใช้อ่าใช้ไปเขียนบนกระดานได้นะคะอ่าคำแรกลองฝึกอ่านก่อนคานี้อ่านว่าไตอะไรคะ,ไ,ะไต่อ่าไตเอาวคำต่อไป คำนี้อ่านว่ากระเพาะอาหารเอาวคำต่อไปคำว่าเก่งมากอ้าคำต่อไปคำว่าปอดปอดต่อไปต่อไปคำว่า ต่อไปคำว่าอ่านว่าอะไรเอ่ยลำไส้อ่านว่าอะไรคะลำไส้ทีม A ทีม A ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ่านว่าอะไรทีมบีอ่านว่าลำไส้เอาคำต่อไปอ่านว่าแขนเก่งมากไหนแขนยกมืออ่าเอามือลงอันนี้อ่านว่าแขนเอาคำว่าคำต่อไปอ่านว่า เก่งมากเก่งมากอ่ะคำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าจมูจมูเก่งกอ้าวคำนี้อ่านว่ามาอ่ะสะกดค่ะคำนี้อ่านม,าอมอามมมาไม้โทมา้า,า,มาอ,อ่านว่าม้าอ่านว่าม้านะคะต่อไปคำว่า นิ้วเท้าเก่งมากมีอีกชุดหนึ่งคำนี้อ่านหรือยังคะ,ะคำนี้อ่านว่าผมเก่งมากต่อไปคำว่าตาอ,อ่านว่า,าเก่งมากต่อไปคำว่าตาตาไม่ใช่คุณตานะคะอะไรเอ่ย ดวงตาของเราเป็นอวัยวะนะคะต่อไปคำว่าหัวใจหัวใจต่อไปคำว่าปากปากต่อไปคำว่าคำสุดท้ายคำว่ากเก่งมากเดี๋ยวครูจะแจกบัตรคำให้แต่ละกลุ่มซึ่ง อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้หรือว่าจะออกมาเขียนเองก็ได้แต่ในนี้ในห้องต้นทางหรือครูจะแจกให้แต่ละกลุ่มนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปติดเท่าครูบอกให้ไปติดค่อยติดนะคะไม่ต้องแย่งกันเรากลุ่มหนึ่งเราจะมีในห้องนี้ครูแบ่งให้แล้วเราจะมีอยู่กลุ่มละสี่คนอ่าหนูมีสามคน อาครูแจกให้แล้วเราอาจจะไม่ได้ทุกคนให้ส่งตัวแทนให้เพื่อนมาติดนะคะอ่าเดี๋ยวให้ออกมาทีละกลุ่มเอากลุ่ม B ีบกลุ่มนี้ก่อนอ่าหนูออกมาติดว่าอ่านคําที่หนูได้แล้วเดี๋ยวครูจะผิดประเภทแป๊บหน,นึ่งนะคะองงงง,งๆๆๆ อ่าเราก็จะมีอยู่สองหมวดคือโทษนะคะอ่าเอากลุ่มนี้ออกมาก่อนอ่รักอลลักอ่าติดตรงนี้ก่อน อ้าวหนูเลือกติดเลยว่าหนูได้คำว่าอะไรนิ้วมือเอาออกมามาทีละแถวหนูได้คำว่าอะไรคะอ่าไปติดเลยคะ่ะอาต่อไปพีรันได้คำว่าอะไรเอ่ยลูกพีรันได้คำว่าอะไรคะ อ้าไปติดเลยค่ะตรงไหนเอาติดข้างล่างหน่อยก็ได้ลูกไม่ต้องไปติดกันอา้าวต่อไปอา้าวได้คำว่าอะไรคะนะัทพลตาเอาไปติดตรงไหนเอยเอาต่อมาเร็วใครมีบัตรเอาเร็วเร็วเร็ว,รว,รวถูกหรือเปล่าเอามาเร็ว ลูกมาได้คำว่าอะไรคะอ่าจมูกเอาไปติดเลยค่ะอยู่หมวดไหนเอออวาอวัยวะภายในหรืออวัยวะภายนอกอ่าเอามาเร็วเอามาเร็วนักเรียนปลายทางอาจจะออกมาเขียนบนกระดานได้นะคะเอาโพสิลีได้คำว่าปากเอาไปติดเลยค่ะ เอ๊ A, ถูกหรือเปล่าอามาเร็วให้แทะให้ทีมบีก่อนลูกอ้าวเดียวนันทัศพรได้คำว่าอะไรคะกระดูกกระดูกอ่าอยู่ไหนไหนเอ่ยอู้ยใหมากออนิตาได้คำว่าอะไรคะม,<า>ม,ม้มค่ะม้มอ่าว่าใหม่ม<า>้ำอ่า,อาไปติดคะ่ะตรงไหนดี<า>เอ่ยเอ้าไม่รู้ตรงไหน<า>เลือกเลยห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอกเลือกเองเลือกเอง พานิพาได้คําว่าหูอ้าหูเสววาวลีได้คําว่าอะไรคะหัวใจอ้าวหัวใจไปติดอะไรคะลูกต่อไปทีมทีมบ,บีมดแล้วหรือ,อยังคะหมดแล้วอ่าปิยวัฒน์มาปิยวัฒน์ได้คําว่าอะไรลำไส้ครับโอ้เก่งมากอ่าวลำไส้อยู่ทางไหนดีคะเออเก่งมาก ่อไปนัทพรมาเร็ว <c oughs> นัทพรได้คำว่าอะไรคะาขาขาอะติดติดก่อนเอาไปติดลูกอยู่ตรงไหนเอาเอาวัยวะภายนอกหรือวัยวะภายในขาขาเนี่ยค่ะ <c oughs> อย่าบอก <c oughs> อย่าบอก ขามีลังเลนิดนึงเอามาห้ามบอกสิคะให้เพื่อนคิดเองเอามาแสนสักแสนสักได้คำว่าแขนแขนอา้าวแขนอยู่แขนอยู่หมวดไหนคะอา่าต่อไปแป้งนะคะ่ะแป้งแป้งได้คำว่าอะไรคะปอดค่ะอา้าวปอดเดี๋ยวเอาไปติดเลย อ้าวมาเร็วการกวีการก,รว,ก,ารกรวีได้คำว่าผมอ้าผมอ่าหนูเอาไปติดเลยนะคะผมมันอยู่ตรงไหนไไไเอามาออกมากาซิดิตดกาซิดิตมาเร็วกาซิดิตนนทลิกาออกมาเลยค่ะใครเอ่ยออกมาเร็วกาซิดิตได้คำว่า ตับอา้าวตับตับอยู่ตรงไหนเอ่ยมริกาได้คําว่าอะไรคะสมองค่ะสมองมันนี้ก่อนมาติดนี่ก่อนสมองมอ,งอ่าสมองอยู่ในอวัยว,วะภายในหรือภายนอกคะเอาเอาสมองสมอง อนุพัฒน์ได้คำว่านิ้วนิ้วอะไรคะลูกนิ้วนิ้วเท้าอนิ้วเท้าเอกไปติดเลยค่ะตรงไหนดีครบหมดทุกคําแล้วทุกทุกอันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงอวัยวะภายนอกก่อนเอ๊ออวัยวะภายนอกนิ้วมือใช่ไหมคะ อ่าแล้วจมูกถูกไหมคะใช่อ่าถูกต้องนิ้วเท้าใช่ไหมคะใช่ใชอ่าถูกต้องเอะอันนี้อ่านว่าอะไรเออเดี๋ยวกลับด้านนิดนึงอ่าควนี้อ่านว่าผมไหนลองจับผมสิอ่าแสดงว่าเป็นอวัยวะอะไรแน่นอนอ่าอวัยวะภายนอกต่อมาคือคําว่า คำว่าปากถูกต้องอันนี้เหรอคะใช<น>่ใช่ไหมเอ่ย<น>อ่าแล้วคำนี้เอ<น>๊ะเอาไว้พภายนอกหรือเปล่าคะใสมองอยู่ตรงไหนคะอ่าภายใน,น,นย้ายมาค่ะย้ายมาสมองย้ายมาไปอยู่ภายในนะคะหน้าขาถูกไหมคะ ถูกต้องต่อไปหูถูกต้องต่อไปค่ะมา้าม oh. เอ๊ะมา้ามอวัยวะภายในหรือภายนอก oh. มองดูตัวของเราสิคะเอ๊ะตรงไหนมา้าม oh. ตรงไหนมา้ามเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่มาม้ามไม่ใช่มา้ามต้องอยู่ oh. อยู่ oh. อวัยวะภายในเอาย้ายมา oh. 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 อา้าวคำนี้แขน ถูกต้องไหมอ่าถูกต้องสำหรับอวัยวะภายนอกก็มีอ่าพวกที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาจับต้องได้ไหมคะจับได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปมาดูอวัยวะภายในอ่าอวัยวะภายในอันนี้ไตถูกนะคะอันนี้อ่านว่า าถูกเต้มกับพาะอาหารอันนี้ก็สมองน้ำกระดูกปอดลำไส้หัวใจแล้วก็ตับซึ่งอวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาตอนนี้หรือเปล่าเรามองเห็นได้ไหมคะตอนนี้ อวัยวะภายในเราสามารถเห็นได้ไหมคะตอนนี้ <Gosh> <Store> หนูสามารถเห็นหัวใจของหนูได้ไหมตอนนี้ oh <my> เดี๋ยวผ่าออกมาเห็นเลย <Ooh. S 1> เห็นตับไหมคะตอนนี้มันอยู่ในไหนคะตับเรามันอยู่ในร่างกายซึ่งอวัยวะภายในก็คืออว,วัยวะต่างๆ,ๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ภายในร่างกายซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็น เหมือนอวัยวะภายนอกนะคะอ้าวเกมของเราจบแล้วเด็กๆก็สามารถติดถูกประเภทแต่มีบางคนเขายังติดไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ้าปรบมือดังๆดังอีอ้าเก่งมากอ้าวหยุดอ่าเดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูที่สไลด์ของคุณครูก่อนนะคะ ไปดูที่สไลด์กันเลยค่ะ